ปีนี้กฎหมายมันมีอยู่ว่าแต่ต้องเป็นสัญญาระหว่างรัฐต่อรัฐ กทม ใช่ไหมกทมอะไร เอาใคร เอาใครกทม เราไม่เอาเอกชน เราขอสามสิบปี รัฐต่อรัฐคำว่ารัฐต่อรัฐนี้กทมเป็นเทศบาลมีหน้าที่อยู่แล้ว เก็บขยะอนามัยทุกอย่างเขามีหมด
ในตลาดนัดจตุจักรนะฮะในอัตราที่เป็นธรรมไม่ใช่ สี่ร้อยยี่สิบ ล้านบาทครับราคานี้เนี่ยมันเป็นราคาค่าเช่าศูนย์การค้าติดแอร์ไม่ใช่ตลาดนัดจตุจักรนะครับแล้วก็ดำเนินการเดือนละสามสิบวันนี่ไม่ใช่นี่เราได้แค่แปดวันเท่านั้นเองวันนี้ผมได้รับมอบหมายจากทีมงานนะครับนี่พ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับรฟทนั้นย่อมาจากอะไรท่านคงจะทราบนะครับแต่ผมคิดว่าคำว่ารฟทรฟทนั้นน่ะ ไม่ใช่อย่างที่ท่านเข้าใจนะครับรฟทนั้นน่ะ เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวท่านฟังผมพูดจบแล้วท่านจะรู้สึกว่ารฟทนั้นมันไม่ใช่เป็นที่อย่างท่านเข้าใจอีกต่อไปนะครับมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมเนี่ยเราควร
เรากำลังงอกงามเราขอเวลาดูแลมันอีกสามสิบปีได้ไหม ข้อข้อสี่ขอให้คงเอกลักษณ์ของตลาดนัดจตุจักรไว้ ขอให้คงเอกลักษณ์ของตลาดนัดจตุจักรไว้ถามว่าวันนี้ ใครที่มาเดินจตุจักรร้อนไหม ร้อนแต่ทำไมคนยังมาเดินกันเต็มเลยเพราะเขาพูด ขอให้ดูแลเราอย่างมีธรรมาภิบาล และมีส่วนร่วม ส่วนร่วมในนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราไปยกเงินจ่ายต่อคนหนึ่งนะ การมีส่วนร่วมคือส่วนร่วมในการพัฒนาตลาดปลูกมันไว้ตรงที่ดินตรงนี้ให้มันสวยงามอยู่ตรงนี้ตลอดไป นะคะข้อหกขอให้นำระเบียบของกทมมาใช้เพราะคุณไม่ใช่ ไม่ใช่เอกชนที่จะมาเรียกราคากับเราคุณเป็นภาครัฐคุณต้องบอกเรามาว่าคุณจะ ผู้ค้าที่มาใหม่นะคะจตุจักรรวมใจอยู่บ้านนี้นะคะ เราเป็นกลุ่มผู้ค้าสู้เพื่อผู้ค้าค่ะโดยไม่อิงภาครัฐใดๆนะคะรักษาผลประโยชน์ของผู้ค้าและประชาชนให้ประชาชนจับจ่ายใช้